สวัสดีจ้า วันนี้ยายดวนหาอยู่หากินพี่น้อง ตัดผักจ้า วันนี้ เราดวนตัดผัก ขายตลาดจันทน์เถอะพี่น้องเด้อ วันนี้ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกคู่ทุกคนเด้อ ขามเทศก็กิน มันมีติดฝนมันมีตกสักที ยายดวนจีมาถอนผักชีเด้อพี่น้องวันนี้ งามๆต้นใหญ่ๆ เลยจ้าถึงสวนเหรอ ขามเทศ นกกินหมด หอมก็งามจนพี่น้องโอ้ยลอยมาเหยียบ ไปดู ตามจริงๆแล้วก็วิ่งลุยตะของ สลัดเลยพี่น้อง กำลังงาม หอมเบ่งก็มาลุยไปนะ โอ้ ผักชีงามโพดโพมพี่น้องเอ้ย ยังเป็ดกระโหลงใหญ่จักมันเป็นไอ้นี่น่ะ ไปด้วนหวานสลัดเอาไว้กำลังงอก งอกแล้ว โรยไก่มาเคลียร์มาคุย สลัดสลัด ผักกวางตุ้งก็แมงมิดลงหมดโรยไก่เคลียร์ลงหอม เด้อเด้อยายดวนจิตให้ปีให้น้องดู ผักชีงามคักโพดโพ ไปเปิดร้านแล้วก็เข้ามา กวางคะนา วานนี้ หล่มก้องดินยังมีเหลวเลย เอาเด้อยายดวนจิตไทยปีน้อง ทนผักชี ผักชีผักชีหมาก็ตามดีดีมีอยู่สองตัวนี่ ตามจริงๆ ข้ามเถิด นกกินหมดมันมีดกวินฝนมันมีตกใจตักที เวียดนามน้ำคลองก็แห้งหมดล่ะ อ๋อโถ ทุกผักชีกันดีกว่า อันนี้ผักชีเลยจ้ะเด้อ เที่ยงซ้ายบายเพนนี่ยังมีคนเลยพี่น้องเอ้ยตลาดตะลี มันติดไว้ไหมนี่ ร้านบ้านเมืองมันยิ่งแต่แย่ลงไปทุกวันทุกวัน เศรษฐกิจมันไม่กระเตื้องเลย ให้เงินผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุก็ไม่รู้จ่ายตังค์ใช้ตังค์ งามพี่น้องเอ้ยงามงาม ผักชี ใบหม่อน ฝนตกก็เงียบจ่อยเลยวัน ไม่มีคนเลย เรื่องเศรษฐกิจย่ำแย่ 50 บาทจ้า ผักชีเด้อ งามกอใหญ่ๆ เด้อ เดี๋ยวยายดวนจิถ่ายพี่น้อง ดูตอนถอนล่ะ